และมีที่พระเจ้าตรัสว่าทุกข์ใดๆในโลกเนี่ยทุกข์ทั้งหมดนั้น มีฉันทะเป็นมูลมีฉันทะเป็นเหตุ เพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ ฉันทะความพอใจ นะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ทั้งหมดเลย ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง พอเรารู้สึกว่ามันมีทุกข์ขึ้นมาเนี่ย เราย้อนไปดูเถอะมันเป็นเพราะเราเนี่ย มีฉันทะความผูกพันกับมัน อืม ถ้าเราวางความผูกพันความพอใจปุ๊บเนี่ย ทุกข์ก็จะไม่เกิด วิธีที่จะ วางความพอใจก็คือ พระองค์ตรัสว่าอย่าไปเพลินกับมัน เพลินเมื่อใดปุ๊บนั่นคือเราพอใจ เราไม่อยากให้ความคิดแบบนี้เกิด แต่ เราก็ไม่ทิ้งมัน ก็แสดงว่าเราพอใจมัน นะ ถ้าเราไม่ได้พอใจมันเราต้องทิ้งมันได้ เหมือนถ้าเรา ถือก้อนเหล็กแดงร้อน นะ เราพอใจไม่ได้แน่นอนเราวางทันทีเลย อืม แต่กับเราถือทองคำเนี่ย นะถือเงินเนี่ย เราก็ถือมันนานได้นะอืม เนี่ย เพราะเราพอใจ แต่นั้นเครื่องวัดสังเกตอย่างถ้าเราเพลินเนี่ยผู้เจ้าบอกนั่นแหละเธอพอใจแล้วล่ะ อืม ถ้าเธอวางความพอใจได้เธอจะไม่เพลิน แต่นั้นพระองค์จึงบอกว่าความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทานความเพลินนั่นแหละคือความยึด